ตั้งแต่ไปร้องขุกมาวันนั้นน่ะ
สวัสดีนะครับผม วันนี้อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ มาย่ำนานะครับ สมคิดขาโหดนะครับเอารถปีศาจมาออกลงอีกแล้วนะครับ นี่มากับลูกน้อง
วันนั้นวิ่งก็ทางหนูเลยกระเด็นหลุดตะวินน่ะ
เสียต่อนะครับ
น็อตหลุดหายหมดอ่ะ
เสียต่อคนหล่อ
ล้าวเลยเนี่ยดูดิ มันเป็นไรวะ
อะไร
คอจะหลุดเรื่อยน็อตเหรอ
เป็นดังไปที่ไอเขา
รถมันแรงเลยอย่างนั้นนี่แหละ
วินล้าว
แม่บอกแล้ว
ก็วันนี้มีเบี้ยวครับมีเบี้ยวมาเพิ่มนะครับ เนาะจานใช่ปะเบี้ยวปะ
ฮะ
เพิ่มเบี้ยวนิดหน่อย
ตั้งแต่ช่างหนูแล้ววันนั้นน่ะที่วิ่งกับช่างหนู
อ๋อ
ดิจะคุยก็เจ้าของนาดิ ว่า เออก็บอกมาหาเจ้าของนาเอาดิ ไม่ลง
โอ้โหดียังดีเกียร์ติดมา
เดี๋ยวรถลงสักครู่
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกคน
โอ้ย
สะดุดนะแล้ว
แหมแน่นอนจริงเหรอสมคิดนะ
ไหลไม่ไหล
เดี๋ยว จะใส่อุปกรณ์ก็ ย่ำหนึ่งรูปหนึ่งนะครับจ้างลูกน้องมารูปอย่างเดียวนะครับ รูปอย่างเดียวจริงๆนะต้องสตาร์ทเครื่องให้ลูกน้องด้วยนะครับ ใช่ป่ะ
ใช่
ถ้าว่าลูกพี่ไม่ดีแล้วลูกน้องจะเล่นเมียลูกพี่ผมว่างั้นนะ
<laughs> ถ้าเกิ ดว่าลูกพี่สตาร์ทเครื่องไม่ติดลูกน้องจะล่อเมียลูกพี่นะครับ <laughs> โอ้เสียต่อ
ยากนะลูกน้องเลย
ยังมีเมียใหม่กินแม่
<laughs> โอ้
โอ้ลูกน้องขาปวดลูกน้อง
นี่นะครับวิน 5.5 มาพร้อมกับคุบ ไหนเด้งดีเหลือเกิน
เร็วเร็วเร็วมีเร็ว
โอเค
ขาอ่อนนี่ไง
รอบตัดก่อนนะครับ ไปไม่มีรีรอ เฮ้ย เสียงดีมาก10 ไร่นะครับ10 ไร่อันเดียว สับเกียร์สองนะครับ มาแล้ว สถิติ ปีสมคิดเคยทำไว้นี่ ได้สูงสุดคือ60ไร่นะครับ1วันนะครับออกจากบ้านตี3เข้าบ้าน6ทุ่มนะครับ ย่ำแล้วก็ลูบแล้วก็แทกล่องไปเลยนะครับ2คันนะ ไปกับลูกน้องคนหนึ่งนะครับจ้างลูกน้องขับไร่ละ30 บาท มีใครให้เยอะกว่านี้อีกไหม เอ้ย โอ้สิ่งมากไอ้10 ไร่เนี่ยแป๊บเดียวนะเนี่ย ย่ำนี่ไม่น่าจะเกิน2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะมีลูกน้องคอยลูบตาม แล้วก็สมคิดก็คอย standby แทกล่องนะครับ ไม่รู้ว่าใครเคยมีสถิติ ได้เยอะกว่านี้ไหมครับ60 ไร่นี่2 คันนะครับคือว่าอันนี้แหละ ย่ำแค่คันเดียวเลยนะครับ งานก็ เจ้าของนาเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะก็เป็นที่พอใจนะครับ แล้วก็ย้ายรถด้วยนะ60 ไร่เนี่ยคือว่า ย้ายไป2 แปลงนะครับ เอ้ย เสียงรอบไม่มีเลยนะครับมีแต่กำลังล้วนๆ ใช้วินนะ5 ครึ่งนะครับ หลัง8โอ้เสียงท่อช่างตานะครับดังนั้นสถานทุ่งเลยนะครับ มา ล้อแตกล่องข้าวโพดนะครับ <laughs> ทีแรกพี่สันว่าจะสั่งสเปคนี้แต่ว่ามันผิดกติกานะครับ เอาเปรียบกันมากเกินไปนะครับก็เลยต้องเอา กว้าง9 ครึ่งนะครับกติกาก็ให้หน้า9เนาะต้อง9ขึ้นไปนะครับ วิ่งคันเดียวก็จะไม่หนุกนะครับไม่มีใครให้ไล่จี้ตูดนะครับ
เราอยู่คนเดียวเราดีแล้ว
<laughs> สมคิดต้องอยู่คนเดียวนะไปวิ่งกับคนอื่นไม่ได้ไปไล่บี้เขา นี่โอ้ ขุบอันนี้ก็แหลกดีนะครับ ลูกชุบ เฮ้ยควันไหลได้ไงอ่ะ
ฮะ
160ควันไหลได้ไง
ด้านแล้ว
<laughs> ตันแล้วใช่ไหมเนี่ย
มันปลาไหลคือด้านแล้ว
160ควันไหลนะครับ ลูกน้องมาได้จะลงแล้วเนี่ย ลูกน้อง ที่พ่อตาผมเคยทำก็วันหนึ่งได้แค่10 20 ไร่นะแบบเต็มวันเลยนะแต่ว่าไม่ได้ออกตี 3เหมือนสมคิดนะครับ20 ไร่ งานค่อนข้างละเอียดนะครับน้ำมันหมดเยอะ แต่ว่าอันนี้60 ไร่ไม่รู้ว่าสมคิดทำแบบไหนนะครับสไตล์ไหนนะถึงได้เยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็ไร่ละ รู้สึกว่าตอนนั้นจะไร่ละ150 บาทนะครับ150 บาทถ้าเกิดว่าไร่ละ160 ไร่ก็6 30พูดผิด <laughs> ถ้าไร่ละ160 ไร่ก็ 6,000 เนาะแล้วก็อีก50 บาทก็6 5 39,000 บาทนะครับ9,000 บาทโอ้ จ่ายลูกน้องไปไร่ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะไร่ละ30เหมือนกันมั้งนะ หรือว่า20 บาทนะฮะ ว่ามันนานแล้วหลายปีนะครับ เมื่อก่อนพี่สมคิดทำไร่ละ150เนาะเดี๋ยวนี้ทำ180ลูกค้าหายหมดนะครับบอกว่าแพง <laughs> สมคิดบอกว่ากูไม่น่าขึ้นเลยว่ะ <laughs> มาทำ160ไอ้150 บาทนี่ลูกค้าบานเลยนะครับมีงานทำไม่หวาดไม่ไหวนะครับ พอแต่แกขยับขึ้นมา180ก็หายนะครับ คนแถวนี้ก็ไม่จู้จี้จุกจิกนะสำหรับเจ้าของนานะครับก็ ยังไงล่ะคือก็เสร็จไปผ่านไปก็ได้ใช้ได้เลยนะครับแตกล่องไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าเจอบางคนนี่ถึงขนาด โอ้ยืนกุมชี้ครับตรงนี้ต้องล็อกต้องล็อกตรงนี้สูงนิดนึง โอ้อย่างนี้ก็ <laughs> สมคิดก็ ไม่อันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเจอใครแบบว่า ค่อนข้างที่ว่าจู้จี้จุกจิกหรือว่าเรื่องมากเป็นประมาณนั้นแหละสมคิดก็โอ้เดี๋ยวแกลองไปหาคนอื่นก่อนเถอะว่าเป็นประมาณนี้นะครับ แกเดี๋ยวค่อยแกมาหาฉันถ้าไม่มีใครเดี๋ยวฉันจะไปเป็นประมาณนี้สมคิดก็จะพูดแบบนี้นะครับ ก็เลยแบบแต่ว่าแกก็มีงานให้ทำทุกวันนะครับ เกือบทุกวัน มีบ้าง10 ไร่5 ไร่3 ไร่แกก็ไปนะครับ3 ไร่5 ไร่10 ไร่ ก็ ไปก็ออกตอนเช้า2 โมง 2 โมงเช้ากลับบ้านก็ก่อนเที่ยงกลับไปตอนบ่ายก็รื้อเครื่องนะครับ ก็ทำงาน ซ่อมเครื่องให้ลูกค้านะครับ สุดแล้วนะ <laughs> แต่แค่นี้แหละ โอ้โมสะเพลินเลยพี่สันเนี่ย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยววิดีโอชุดนี้ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ